สวัสดีค่ะไอรีน
สวัสดีค่ะ หนูยืนได้แล้วนะคะ
ยืนได้ที่ไหนเราไม่ได้
หนูยืนได้เนี่ยอย่างเงี้ย
ยืนเกาะยืนเกาะเอาเกาะยืน
ยืนเกาะยืนเกาะคลิปก่อนหน้านั้นก็ยืนเกาะได้แล้วแต่ยังต้องมีคนประคองเนาะ
นี่ วันนี้มีของเล่นใหม่
สไลเดอร์ด้วยนะต้องใส่หมวกไหม
มาไปเร็วๆ ป้าเป็นคนปล่อยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมันจะหงายหลังแป๊บนึงนะแป๊บนึง
เอาละจะไปแล้วนะ
นี่ไม่ปล่อยทีเดียวนะ
แป๊บนึง
ปล่อยแล้วนะไปยกขาขึ้นอุ้ย
มือไหลไปด้วย จับขาดีๆ
ขาติด ยกขาได้ เอาอีกไหมแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม
ไอ้
สกูตเตอร์สิ
โอ้โอ้
ชอบ
ชอบสกูตเตอร์
สกูตเตอร์ไปเลยนะ
ไปขับสกูตเตอร์กันไหม
ไปเลยนะ
นั่งเองเลย
เตอร์ไหม เอาไหม
นั่งป้าป้าเขาขับนะมันนั่งเกาะเองเลย
ไปเที่ยว
แล้วพอเขาเลิกนะ
ฮะ
ไม่ยอมหัวนี่ทิ่มเลย
โอ้รอเอาอีกเอาอีกเอาอีกใช่ไหมอ่ะมา
มา ขึ้นมาอีกมา
แล้วจอดรถปั๊บไอ้กี้ขึ้นรถเลย
เอาเตรียมตัวหนึ่งสองสาม
อุ้ยตาหลับปีเลย
ทำไมขาเอาเบรกได้ด้วยอ่ะฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอายกขาขึ้น ยกขาขึ้นหนึ่งสองสาม
เอาเร็ว
หลับตาปีเลย
เดี๋ยวไส้ไหม
ไอรีนจ้าจูจ้าตีจู
โอ้ยน้ำจิ้มไหล
นั่งนี่ดู ถ้าจะนั่งมันต้อง
ดูไอรีนโอ้อ๋อตอนนี้ขาแข็งมากไม่ยอมนั่ง
ๆขาแข็งไม่ยอมนั่งถ้าจับได้
เอ้าโอ้โหไม่ยอมนั่งขาแข็งมาก bye bye นี่คือ
เจ๊
bye bye
อ๋อบายบายอะค่ะ ดึงผมเจ๊เจ๊เลยเลยกระชากหัวเลย
bye bye
มันเจ็บเอ้ยป๊าป๊าไม่เอา
นี่ดึงอย่างนี้เลยนะ เอาไม่ใช่
มันเจ็บนะรู้ไหมมันเจ็บนะ
เอาแล้ว
เอาใหม่ไหมสไลเดอร์อีกไหมเด้อเด้อพูดก่อนเด้อ เด้อ
เอาไม่เอา
ป๊าป๊าจับบ้าง
เอามา
หัว
ไปสไลเดอร์เตรียมตัว
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หลับตาดูหลับตาปีเลย
อ่ะกลัวหรือสนุกเนี่ยเอาอีกเหรอ เอาอีกไหมเด้อเด้อเหรออ๋อเด้อเด้ออีก สไลเดอร์นะเตรียมตัวนะหนึ่งสองสาม
ดูตาดูตา
อุ้ยอุ้ยเจเจนี่เอา เจเจ
เจ๊บอกว่าเจ๊
เอาละได้ผมละ
เมื่อยแขนอ่ะดึงแรงๆดึงแรงๆไอ้นี่เอ้า
โอ้โอ้
มันเจ็บมันเจ็บ
โอ้โอ้โอ้ ไปขี่เตอร์เตอร์ไหม
นี่นอนมาเยอะแล้วเหรอ
ไปไหมไปขี่สกูตเตอร์ไหม
ไป พาไอรีนไปขี่สกูตเตอร์กันดีกว่าไป
ต้องขยับรถ
โอ้
รถขับซิ่งของเรามาแล้วค่ะนี่
ไปซิ่งไหน
ใครยังไม่ได้ดูรีวิวนะคะกลับย้อนดูคลิปด้วยนะคะ
ตอนนี้จะไปซิ่งไหน
นี่ ไปหลังซอย
นี่ แขกรับเชิญไม่
นี่อันนี้นี่ชอบมากกี้นี่ชอบมาก
จองขึ้นเลยนะถ้าเห็นแบบเอาถอยรถออกมาน่ะ
ไปแล้วก็ ไปแล้วนะ
ไปหลังตา ตอนนี้นะคะจะเป็นเวลาของน้องไอรีนที่จะขึ้นรถไปเที่ยวแล้วเดี๋ยว
นี่รีบ ไลฟ์แค่ไหนดูมือดูมือ รีบโผล่ก็มาขอให้อุ้มเลย
มาเร็วๆ ปอเร็ว
<laughs> เดี๋ยวจะนั่งตักมือ
เอาหมาลงหมาลงคนลงหมาลง
กายอะลงไปก่อนหมาลง
เอาลงก่อนเดี๋ยว
ดูไอ้กี้ดิมันจอนกี้น่ะ
กี้ไม่ยอมลง
ไม่
กี้
เราจะไปเที่ยวข้างนอกใช่ไหม
กี้นี่แสบมากเลย กี้มาหามาก่อน
กี้ลงก่อนเอาเจเจ
มา เอาใหม่ตามสัญญาค่ะ
ตามสัญญาค่ะ
โอ้ไอรีนบ๊ายบาย โอ้ โอ้สบายไหม
วนรอบเดียวพอเดี๋ยวหนูจะเล่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เมื่อไหร่จะได้เล่น
อะไร เมื่อไหร่จะได้เล่น บอกว่าป๊าซื้ออีกคันเลยมาซิ่งด้วยกัน
ซื้อคันก็
ป๊าไปไหน
เอาไปนู่น
ไปไหนนะ
ไปนู่น
มานู่นท้ายซอยเลยใช่ไหมร้อนไหม
เกือบท้ายซอย
เดี๋ยวกายไปเซเว่นกับมาม่าไหม
ไปซื้อไอติมแพะ
พอแล้วเมื่อกี้กินไอติมแล้ว <laughs> กี้เป็นไงกี้ก็รอคิวเหรอ
ใช่กี้รอคิวกี้กินผักรอ
กี้กินผักรอเหรอ กี้รอคิวขึ้นรถใช่ไหมอ่ะคนละรอบ นะคะหมาเวลาเขารู้สึกป่วยเขาจะ หาใบไม้ใบหญ้ากินรักษาตัวเองใช่เปล่า ใช่ไหมกายกายกินดิ
น่าจะกินเล่น
กายกินสิ <laughs> กี้กินใบไม้ใหญ่เลยอ่ะ ต้นอะไรอะลูก กินใหญ่เลยชอบของโปรด
ต้นอะไรไม่รู้ แต่
อร่อยไหม อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
คุณแม่แอนมาลองกินดูที่
อร่อยมาก
นี่นะรสชาติมันจะเขียวๆนะฮะ
อร่อยมากเลยเห็นไหมกินจุเลย
อ้าวพอแล้วเหรอ
ที่แบบ
พอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้ว
อย่างชิว นั่งอย่างชิว
นี่แบบปล่อยมือเลยนะ
อีกรอบหนึ่งอุ้ย
ไหนดูดิ
กี้จะบอกกี้ขอนั่งบ้างเหรอเอาสามคน
กี้ห้ามขึ้นนะ
เอาสามคน เอา
โอ้ยน้องอยู่ไม่ได้
สี่คนไปเลย
ไม่กายไม่เอา
กายเยอะไปน้ำหนักเกิน
เดี๋ยวน้องหล่น
โอ้ตายไปเลย เอาแค่วนในบ้านก็พอถ้ามีกี้ไปด้วยเนี่ย
เดี๋ยวหล่นกลางซอยมาสามชีวิตสี่ชีวิตค่ะตอนนี้ อะไรไปไหน เป็นหมาใจแตกไม่ได้นะ
ได้กี่ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงได้ไหม พอแล้วลูก
เป็นเบบีก็ห้ามใจแตกนะฮะ
ใจแตกสลาย
ไปไหมไปอีกไหม
ไปไหม ไปไหม
ไปไหมไปไหม ไปไหมอู้ไม่เอาไม่เอาจะไปอ่ะ อย่างนี้เหรออยากไปเหรออ๋อ หมาก็ใจแตกคนก็ใจแตกแย่แล้ว นี่
โอ้โหดูเจมส์
อันนี้นะคะสกูตเตอร์ไฟฟ้านี้นะคะก็ยี่ห้อ Biker Kids ค่ะนี่ใครอยากได้นะคะก็ติดต่อได้เลยเดี๋ยวขึ้น Facebook ให้นะซื้อของเขาได้เลยค่ะ สนุกมากสนุกไหมเด็กๆโอ้โหไปแล้วไปเลยโอ้โห
สนุกมาก
โอ้โห นี่พอรถมาสายตาเป็นไงไปเปล่า
ลองตาม กระดีกระดาเลยเมื่อกี้
โอ้เอาไงเอาไงไปไหม
ไม่ไปด้วย
กี้ไปกี้โอ้เรียกคำเดียวไปเลยฮะ กี้พาไปเดี๋ยวโอ้กี้อยากไป ก็อุ้มมันสิลูกฮะ
อุ้มไม่ได้ไง
โอ้กี้พร้อมจะไปโอ้หมาใจแตก หมาใจแตก หมาใจแตกแหลกละเอียด ไป
ไอ้กี้มัน
อันนี้เราขี่จนจบแล้วนะคะหมามันยังไม่เลิกติดใจเลยนี่เราชาร์จแบตกันอยู่นะคะ ฮะกี้ปิดคลิปเป็นหรือเปล่าฮะ คนอื่นเขาไปกันหมดแล้วอ่ะตัวเองปิดคลิปเป็นเปล่า ไม่ยอมลงขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ไปไหม เมื่อวานไป
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย